เช้าเช้าอากาศแจ่มใสนะคะ เราเดินมาที่ ริมคลองค่ะและมีโค้กมาด้วยค่ะ วันนี้แบบ คือเรียกว่าอะไรอ่ะ คือกระหายน้ำกันเถอะก็เลยเดินมาซื้อโค้กค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ซื้อพริกซื้ออะไรแบบไปนี่นะคะ แล้วผัวที่เดิมไม่รู้จะถ่ายที่ไหน ที่เราเห็นคือเสียง ตึ้ง เสียงเป็ดนางทำอะไรกัน นางทำอะไรกันไม่รู้อะ นางเหมือนอยากกินอะไรหรอขนมปังหรอ ไม่มีคนเลยค่ะตอนนี้ ตอนเช้ามากครับ ประมาณ8:30นี่ค่ะ นกจิบกันนะคะ คาดว่านกจิบกันหรือว่าหาอะไรกิน ไม่อยากพูดหากินเดี๋ยวจะมีดราม่านะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าหาอะไรกินนู่นอีบัว โอ้ยอากาศดีมากค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ตรงนี้สำหรับหมาเดินฉันก็ไม่รู้ทางหมาเดิน อันนี้คือทางหมาเดินนะคะ ที่ฉันเดินผ่านบ่อยๆคือทางหมาเดิน เขาให้สำหรับเอ็กซ์ไซส์หมา โอ้โห มันคงได้กลิ่นขนมปังหรืออะไร นะ กลับมาที่เดิม มากดเงินของเพื่อน อีกแล้วค่ะ เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆเลยนะคะ นี่ก็คือสถานี อะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เรื่อง เวสต์อินเดียคิง ประมาณนี้ ฉันก็ไม่รู้ฉันไม่ได้มานานแล้วค่ะ